สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อบ้านหุ่นหมีสิพามาลาบหมูแซ่บๆ สูตรสไตล์บ้านๆ เนาะพี่น้องนะครับ เอา เฮาต้มเครื่องในกันก่อนเนาะพี่น้องนะครับ น้ำเดือดๆ ก็เอาเครื่องในใส่ลงไปเลยเนาะพี่น้องนะครับ ค้างหม้อต้มเครื่องในแล้วๆ เนาะพี่น้องเนาะ พ่อบ้านหุ่นหมีกะสิพามาซอยเนื้อสับเนื้อซะก่อนนะครับ เนื้อหมูแน่นๆ เนาะพี่น้องนะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีซื้อมาครึ่งโลมื้อเช้าครับพี่น้อง มาครับ มาฟักเนื้อกันก่อนนะครับเนาะ ลาบหมูสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีนั่นเนาะพี่น้อง เน้นเครื่องในเนาะครับเนาะ บ่ค่อยเน้นเนื้อปานใด สับเนื้อแล้วๆ เด้อพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีกะสิเอาเนื้อนะครับ มาคั้นใส่น้ำบักนาวเนาะพี่น้องเนาะ บีบบักนาวใส่จักสองลูกซะก่อนนะครับ บีบบักนาวใส่แล้ว พ่อบ้านหุ่นหมีกะสิคั้น คั้น คั้น แล้วก็คั้น แล้วก็บีบ บีบ บีบ บีบน้ำบักนาวออกเนาะพี่น้อง สูตรบ้านๆ ฆ่าเชื้อก่อนเนาะครับเนาะ บีบให้มันเบิดๆ น้ำแห้งๆ เนาะพี่น้อง เรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็ไปคีบเครื่องในออกซะก่อนเนาะพี่น้อง เอาไปพักไว้นะครับ เพราะว่าเครื่องในต้มไว้ตั้งโดนแล้ว มันสุกแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอาเครื่องในขึ้นเบิดแล้ว เฮาก็เอาเนื้อที่พ่อบ้านหุ่นหมีคั้นปั้นน้ำบักนาวออกแล้วนะครับ ต้มไว้สักพักหนึ่งนะครับพี่น้องเนาะ ในระหว่างต้มหมูให้มันสุกเนาะพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีกะสิมาเตรียมในส่วนของผักเนาะพี่น้อง ผักนั่นกะสิมีในส่วนของหัวหอมแดง แล้วก็ตามด้วยต้นหอมนะครับพี่น้อง หั่นต้นหอมแล้วๆ เนาะพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีกะสิหั่นในส่วนของผักหอมเปหรือผักชีใบเลื่อยเนาะพี่น้องเนาะ สูตรของพ่อบ้านหุ่นหมีนั่นเน้นผักเด้อพี่น้อง ผักหนาๆ แน่นๆ ยั่วๆ เนาะ ที่ใส่ดับกลิ่นคาวเนาะพี่น้อง ผักหอมเปไปแล้วก็ตามปิดท้ายด้วยในส่วนของผักชีหอมเนาะพี่น้อง นี่ในส่วนของที่เตรียมผักนะครับ สุดท้ายเนาะครับ พ่อบ้านหุ่นหมีมักกินเผ็ดๆ เนาะพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีกะสิหั่นพริกสดใส่นำเนาะครับ ในการก้อยนะครับ หั่นผักหั่นพริกเรียบร้อยเนาะพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีกะสิเอาในส่วนของเครื่องในที่พักไว้ให้มันเย็นมาหั่นเนาะพี่น้อง หั่นเครื่องในแล้วแล้ว เฮาก็เอาหนังหมูที่ต้มพักไว้คือกันนะครับเนาะ มาหั่นเนาะพี่น้อง ลาบหมูสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมีอย่างที่เคยบอกนะครับพี่น้อง เน้นในส่วนของหนังยั่วๆ นะครับเนาะ ลาบหมูสูตรสไตล์บ้านๆ สูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมี เน้นเครื่องใน เน้นในส่วนของผักเนาะพี่น้อง หมูต้มสุกแล้วเนาะพี่น้อง พ่อบ้านหุ่นหมีกะสิคีบออกมา แล้วก็ตีให้มันแตกใส่กันกับเครื่องในเนาะพี่น้อง คนให้มันเข้ากัน ตักน้ำต้มใส่จักหน่อยนะครับพี่น้อง แล้วเฮาก็มาเริ่มปรุงในส่วนของพริก แล้วก็ข้าวคั่ว ตามด้วยผงชูรสขาดบ่ได้อีหลีนะครับพี่น้อง แล้วก็เป็นในส่วนของน้ำปลา ปลา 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 เนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำปลาเข้าไปแล้วนะครับ เครื่องปรุงสุดท้ายนั่นก็คือเกลือเนาะพี่น้องนะครับ ใส่เกลือเข้าไปแล้ว บีบบักนาวใส่จักรินหรือสองรินก็ได้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วแต่มักส้มหรือมักเปรี้ยวขนาดใดจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ บีบบักนาวใส่แล้ว เฮาก็คน คน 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 คนให้มันเข้ากันเนาะพี่น้อง คนเข้ากันดีแล้ว เฮาก็เอาหัวหอมแดงกับพริกสดมาเทใส่เนาะพี่น้อง ตามด้วยผักชี หอมเปรย์ ผักชีหอม แล้วก็ต้นหอมเนาะพี่น้องเนาะ ที่เฮาหั่นเตรียมไว้นะครับ มาใส่แล้วก็คนให้เข้ากันดีๆ ซะก่อนเนาะพี่น้อง ผักนั่นยังบ่เบิดเด้อพี่น้อง ยังเหลืออีกตัวหนึ่งอยู่นะครับ นั่นก็คือผักสะระแหน่เนาะพี่น้องเนาะ ใส่เข้าไปแล้วก็ โอ้ย น้ำลายไหลตลอดพี่น้อง คนไปคนมานะครับ หิวต่อพี่น้อง บัดนี้มันหอมบักนาวเนาะครับเนาะ ซิมครับ ซิมครับพี่น้อง แซ่บขนาดใดจั่งใดนะครับ แซ่บล่ะครับพี่น้อง แซ่บแล้วก็ตักใส่ถ้วยซะเตาะเนาะพี่น้อง อุ้ย บ่แม่นครับ เว้าผิด ตักใส่จานเนาะพี่น้องเนาะ หน้าตาเป็นตากิน ตากิน แซ่บ เป็นตาแซ่บครับพี่น้อง หอมหอมเนาะครับเนาะ ลาบหมูสูตรสไตล์พ่อบ้านหุ่นหมี หนาๆ แน่นๆ ด้วยเครื่องในเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อครับเด้อ กินนำกันเนาะครับเนาะ